น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับคุณผู้ชมหลายๆท่านที่กำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่แล้วก็เป็นข่าวดีของประชาชนหลายๆท่านด้วยนะครับที่กำลังเป็นหนี้นอกระบบแล้วแบบต้องการที่จะทางภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือใช่ไหมตอนนี้น่าจะดีแล้วเพราะว่าทางภาครัฐหรือว่าทางรัฐบาลเนี่ยเขาได้มีการประชุมเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบซึ่งเป็นวาระแห่งชาติเลยนะเพราะว่าคนที่เป็นหนี้นอกระบบเนี่ยมันมีเยอะมากเหตุผลส่วนใหญ่ก็คือการไปกู้เงินกับธนาคารแล้วเขาไปกู้ไม่ค่อยจะผ่านนะหรือว่าบางทีเขาอาจจะเป็นแบบมีวิกฤตทางการเงินจนกระทั่งแบบต้องหวังไปพึ่งหนี้นอกระบบมาช่วยแก้ไขปัญหาในส่วนนี้บางคนเคยมีปัญหาคือประวัติทางธนาคารไม่ค่อยดีสุดท้ายพอกู้กับธนาคารไม่ค่อยได้เนี่ยเขาก็หันพึ่งหนี้นอกระบบนี่คือปัญหาใหญ่ๆที่คนหลายๆคนเจอนะบอกแล้วว่าต้นทุนไม่เท่ากันบางคนไม่ได้มีมาก่อนเขาก็ต้องดิ้นรนกันนะก็อาจจะไปกู้หนี้นอกระบบกันมาแต่ว่าณเวลานี้นะครับคุณผู้ชมมีธนาคารหลายๆที่รองรับในส่วนของนโยบายของทางภาครัฐครับและแน่นอนครับว่าในวันนี้เนี่ยนะผมจะพูดถึงธนาคารหนึ่งที่เวลามีนโยบายหล่อๆของทางภาครัฐมาเนี่ยเขารับเสมอคุณผู้ชมลองคอมเมนต์หน่อยสิว่าผมกำลังจะพูดถึงธนาคารอะไรคุณลองเดาให้ผมหน่อยสิว่าคุณพอจะนึกออกไหมว่าถ้าสิ่งนี้เนี่ยเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยธนาคารอะไรบ้างที่ผมกำลังจะพูดถึงในวันนี้นะฮะแน่นอนน่าจะนึกถึงธนาคารออมสินใช่ไหมคุณผู้ชมเพราะว่าล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยนะมีโครงการหนึ่งของเขาที่บอกว่าจะช่วยแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบให้กับคนที่เข้าร่วมโครงการโดยที่ไม่เกิน 50,000 บาทแต่ว่ารอบนี้เนี่ยนะโครงการที่เขาต้องการจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูกันก็คือตัวนี้เลยครับปิดตายวงจรหนี้นอกระบบด้วยสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือและรองรับลูกหนี้นอกระบบสำหรับผู้เข้าร่วมโครงการแก้หนี้นอกระบบของรัฐบาลมาแล้วฮะคุณผู้ชมครับรายละเอียดเป็นยังไงพาไปดูแบบนี้ว่าภายใต้โครงการธนาคารประชาชนเนี่ยนะเขาจะมีวงเงินให้กู้รายละไม่เกิน 20,000 บาทตรงนี้เลยครับตัวหนังสือสีชมพูชมพูตรงนี้เลยไม่มีหลักประกันนะก็คือไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันแล้วก็อัตราดอกเบี้ยคงที่เลยนะครับร้อยละ 1ต่อเดือนปีนึงก็ประมาณสัก12ก็ถือว่าไม่แรงมากถ้าเทียบกับนอกระบบดอกเบี้ยแบบโอ้โหโคตรโหดนะฮะพอมาดูตรงนี้เขาบอกว่าชำระเฉพาะดอกเบี้ยนาน6งวดอาจจะประมาณว่า6งวดแรกเนี่ยคุณไม่ต้องจ่ายต้นจ่ายแค่ดอกอย่างเดียว6งวดแล้วหลังจากนั้นปั๊บเนี่ยนะคุณสามารถผ่อนได้นานสูงสุดคือ36งวดนั่นเองนะสมัครวันนี้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาคือคุณสามารถเนี่ยไปทำเรื่องในการสมัครได้ที่สาขาธนาคารออมสินเท่านั้นก็ไม่ควรที่จะยื่นผ่านทางออนไลน์นะมีโอกาสโดนมิจฉาชีพหลอกสูงมากๆนะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยคุณต้องระมัดระวังนะครับถ้าเป็นของธนาคารออมสินคุณผู้ชมครับสามารถตรวจสอบได้ว่าสิ่งที่คุณกำลังดูอยู่นี้เป็นข้อมูลจริงหรือเท็จเนี่ยที่1115ได้นะซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะครับคุณผู้ชมอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเนาะเขาเขียนไว้ชัดเจนว่าeffective rate ก็คือประมาณ 21.60 ต่อปีนะครับผมก็จะมีแบบลดต้นลดดอกเนาะอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีในส่วนของข้อมูลรวมๆแล้วเนี่ยคุณให้เห็นภาพประมาณนี้ว่าถ้าเกิดคุณต้องการจะใช้บริการของเขาเนี่ยอัตราดอกเบี้ยเขาถูกกว่านอกระบบแน่นอนค่อนข้างเยอะเลยนะต่อมาครับในส่วนของการยื่นกู้จริงๆเนี่ยทำอย่างไรบ้างคุณจะต้องเช็คตัวเองก่อนว่าดังนี้1นะคุณสมบัติของคุณคือเป็นคนสัญชาติไทยนะอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปและเมื่อรวมอายุของผู้กู้เนี่ยนะกับ ระยะเวลาในการชำระคืนเนี่ยจะต้องไม่เกิน 60 ปีครับเป็นผู้มีรายได้ประจำหรือผู้ประกอบอาชีพอิสระนะฮะหรือเช่นผู้ประกอบการรายย่อยพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยได้ผู้รับจ้างผู้ให้บริการเป็นต้นแบบนี้คือหลายนะหลากหลายอาชีพนะครับคุณผู้ชมถามว่าแล้วเหล่านี้เนี่ยนะเขาต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกทีนะเดี๋ยวให้เอกสารเพิ่มเติมคุณจะได้มีโอกาสกู้ผ่านมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นผู้ลงทะเบียนในโครงการนะไกล่เกลี่ยหนี้นอกระบบของรัฐบาลก็สามารถลงทะเบียนในส่วนของการไกล่เกลี่ยได้นะครับคุณผู้ชมเป็นผู้ที่มีถิ่นฐานอยู่แน่นอนสามารถติดต่อได้ต้องไม่เป็นลูกจ้างพนักงานผู้บริหารหรือกรรมการของธนาคารออมสินนะครับนี่ตามนั้นคือเข้าใจง่ายๆอยู่แล้วนะไม่หลักประกันไม่ต้องมีทีนี้มาดูในส่วนของการเอกสารในการประกอบการยื่นกู้นะครับผมสำเนาบัตรประชาชนเตรียมไปด้วยหลักฐานการเป็นผู้ลงทะเบียนโครงการไกล่เกลี่ยของทางรัฐบาลนะแต่ผมลองดูซิว่าแถวนี้มีให้ลงกดลงทะเบียนไหมนะลงทะเบียนถึงวันที่29กุมภาพันธ์นะคุณผู้ชมหมดไปแล้วนี่ถ้าเกิดว่าใครที่ลงทะเบียนทันคุณก็ไปลงได้เลยนะเนี่ยนะครับเนี่ยไปยื่นกู้ได้นะถ้าลงทะเบียนทันนะแต่ถ้าเกิดว่าใครลงทะเบียนไม่ทันก็คือไม่ได้แล้วนะหมดสิทธิ์แล้วนะแต่ว่าถามว่าอาจารย์ครับแล้วอย่างนี้ยังไงต่อก็รอเปิดในวาระที่2นะรอเปิดในวาระที่2ต่อนะครับผมนะสำหรับคนที่ลงทะเบียนเนาะนี่นะครับหลักฐานแสดงข้อมูลหนี้นอกระบบครับอันนี้คือคุณเอาแบบรายการนะที่คุณส่งอะไรเงี้ยที่มีการพูดคุยกันเนี่ยก็แนบไปได้เอกสารแสดงรายได้หรือว่าการประกอบอาชีพต่างๆนะครับผมถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่คุณขายของที่แบบไม่ได้มีอะไรชัดเจนเนี่ยนะคุณให้เอาใบเสร็จในการสั่งซื้อสินค้าหรือว่าคุณไปซื้อบริการต่างๆเนี่ยที่เป็นแบบของที่จะมาขายนะคุณเอาใบเสร็จตรงนี้เตรียมไปด้วยตรงนี้ก็คือเป็นเอกสารได้นะแนบไปให้พอที่เกิดการรับเงินเนี่ยนะคุณรับเงินผ่านทางไหนคุณก็สามารถเอาสิ่งนั้นนะฮะมาโชว์ได้เช่นถ้าเกิดบางทีมีการโอนเงินเข้าผ่านบัญชีธนาคารคุณก็เอามาแสดงได้นะครับผมนะประมาณนี้เนาะก็เท่ากับว่าสินเชื่อในวันนี้ถ้าเกิดคุณจะได้จริงๆเนี่ยนะคือจะต้องเป็นคนที่ลงทะเบียนนะตั้งแต่วันที่ไม่เกิน29กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาถ้าเกิดใครลงทะเบียนทันคุณก็สามารถเข้าร่วมโครงการตรงนี้ได้ส่วนใครลงทะเบียนไม่ทันให้คุณรอวาระที่2ต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับคุณจะได้ลงแล้วก็สามารถไปลุยต่อได้เลยเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะข้อมูลน่าจะครบถ้วนแล้วนะก็ถือว่ามาเล่าสู่กันฟังนะครับหรือถ้าจะให้ดีถ้าเป็นผมนะผมอยากได้นะผมจะไปติดต่อกับทางธนาคารออมสินโดยตรงแล้วก็หาช่องทางว่าเนี่ยต้องการจริงๆอ่ะพอจะมีช่องทางไหมในการแบบทำอย่างนี้ได้ผมคุยตรงๆเลยนะถ้าเป็นผมอ่ะผมไปคุยแล้วก็ลองถามดูเผื่อมีโอกาสได้เองครับคุณผู้ชมครับถึงไม่ได้ตัวนี้อาจจะมีการแนะนำตัวที่ใกล้เคียงอะไรต่างๆเนี่ยคือมันก็สามารถจะสอบถามได้เพราะฉะนั้นเราต้องกล้าครับเป็นหนี้แล้วต้องกล้าอย่าไปหน้าบางนะครับอย่าไปอายลุยไปเลยฮะลุยไปเลยมันจะพลาดก็ช่างหัวมันครับไม่ถึงกับแบบโอ้ถ้าพลาดแล้วล้มเหลวแล้วมันจะแย่ถึงขั้นแบบอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่นะพลาดแล้วช่างมันลุยใหม่ได้ครับคุณผู้ชมครับโอเคเนาะประมาณนี้ครับไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ